แม่น้องซันจะพามาดูขั้นตอนการฉาบปูนแล้วก็ทำผนังขัดมันค่ะ อันนี้จะเป็นห้องน้ำนะคะ หลังจากที่จับเสียมเสร็จแล้วก็จะเป็นขั้นตอนการฉาบปูนค่ะ ปูนที่เราใช้ฉาบนะคะ ก็จะเป็นปูนตระกูลนกเขียวนะคะ ใช้ ทรายละเอียดนะคะ ผสมกับปูนค่ะ หลังจากผสมปูนเสร็จเราก็จะนำมาขึ้นฉาบแบบนี้เลยนะคะ ขั้นตอนการฉาบปูนก็จะขึ้นกับอยู่กับ
สงสารกลับบ้านเลยไงมึงอะ
ทักษะของแต่ละช่างนะคะ ส่วนการฉาบปูนรอบนี้นะคะ เราก็จะฉาบทั้งผนังด้านในและก็ด้านนอกพร้อมๆกันค่ะ นี่ก็เป็นขั้นตอนการใช้สามเหลี่ยมปาดปูนนะคะ ส่วนที่ปูนเกินนะคะ ก็จะหลุดออกมาค่ะ ส่วนที่ปูนไม่เต็มนะคะ ก็จะไม่มีปูนหลุดออกมาค่ะ วิธีแก้ปัญหาปูนไม่เต็มนะคะ เราก็จะนำปูนนะคะ ที่เราผสมไว้นะคะ มาขึ้นฉาบใหม่ให้เต็มค่ะ ฉาบให้เสมอกับขอบของเสียมที่เราจับเอาไว้ค่ะ วิธีนี้ก็จะช่วยให้ผนังปูนของเรานะคะ เรียบเสมอกันค่ะ อันนี้ก็จะเป็นขั้นตอนต่อมานะคะ ที่เราจะต้องทำการปั่นนะคะ เราจะใช้เกรียงไม้นะคะ ปั่นแล้วก็จะใช้น้ำนะคะ พรมก่อนแล้วก็จะปั่นให้ผิวเรียบนะคะก่อนที่เรา
กล้องมันกล้องมันถ่ายกล้องภาพมันสวย
จะทำการขัดมันค่ะ ขั้นตอนนี้นะคะ ก็ขาดน้ำไม่ได้ค่ะ เราก็จะต้องพรมน้ำนะคะ เพื่อที่จะให้เกรียงนะคะ ลื่นแล้วก็สามารถปาดส่วนเกินของเนื้อปูนออกมาได้ค่ะ
วีโว่วีโว่ก็อยู่ที่ราคา
ขั้นตอนนี้จะทำได้นะคะ หลังจากที่ปูนเซ็ตตัวแล้วค่ะ
ชาร์จไวแปดสิบวัตต์
มาถึงขั้นตอนการขัดมันผนังนะคะ นี่จะเป็นปูนที่ผสมกับน้ำนะคะ จะไม่มีการผสมทรายค่ะ จะเป็นปูนตระกูลปูนเขียวนะคะ นำมาผสมน้ำให้เหลวแบบนี้ค่ะ จากนั้นเราก็จะนำปูนนี้นะคะ ไปฉาบผนังค่ะ เกรียงที่ใช้อยู่นะคะ จะเป็นเกรียงขัดมันตัวใหม่ค่ะ หน้างานแต่ละงานนะแม่น้องซันจะซื้อเกรียงใหม่ทุกอันทุกครั้งนะคะ
ดูอาจารย์ก่อนใช่ไหม
เพราะว่าถ้าเกิดใช้เกรียงเก่านะคะ
ขัดถือแล้วลงสีอะไรยัง
ก็จะมี รอยของ ตัวเกรียงนะคะ ถ้าเกิดว่าไปสัมผัสไปขูดกับเหล็กกับหินกับปูนนะคะ
ของเจ้าฉาบปูนเลยจ้อย
ด้านข้างของเกรียงจะเป็นรอยค่ะ
ตัวเดียวกัน
การฉาบขึ้นปูนผนังนะคะ
เก้า
จะไม่เนียนค่ะ อันนี้เราใช้เกรียงใหม่นะคะ
ที่ร้านมาแค่บอกดูมัน
ปาดขึ้นไปแบบนี้ค่ะ
บอกชื่อมันตรงแค่นั้นเอง
ปูนที่ผสมนะคะ ก็จะเป็นปูนมันนะคะ
แล้วถ้า
การ
หลายๆหมื่นแสนก็
รีดขึ้นก็จะรีดขึ้นบางๆนะคะ ไม่รีดขึ้นหนามากค่ะ
เราปั้นกันไป
ก็จะรีดขึ้นทับหน้าแบบนี้ค่ะ
ดีเลย
เห็นเห็นไปทำงานที่โหดๆได้
ผนังขัดมันแบบนี้นะคะ ก็จะหาชมได้ยากค่ะ ส่วนมากก็จะใช้ปูนล็อบสำเร็จกันนะคะ
ขนาดไปทำเมืองการที่โหดๆขนาดนั้นยังทำ
อันนี้ก็จะเป็นงานที่ใช้ฝีมือนะคะ
แจ๋วเลยพวกอะไรอยาก
เกรียงที่เราใช้ทำงานนะคะ เราจะต้องเช็ดทำความสะอาดอยู่เรื่อยๆค่ะ จากนั้นเราก็จะนำเกรียงนะคะ มาลูบตามปูนนะคะ ที่เป็นรอยต่อของเกรียงค่ะ การทำอาจจะดูง่ายนะคะ แต่ว่าจะยากพอสมควรค่ะ
เจ็ด แปดถุง
เพราะว่าน้ำหนักมือของแต่ละคนนะคะ
อันเนี้ยเลย
ก็จะไม่เท่ากันค่ะ มาถึงขั้นตอนการ เล่นลายน้ำค่ะ เราจะใช้น้ำสะอาดนะคะในการ ฉีดเข้าไปค่ะ แล้วก็จะใช้เกรียงนะคะ ปาดลูบ เล่นน้ำแบบนี้ค่ะ ขนาดความกว้างของห้องน้ำตรงนี้นะคะ ก็จะมีความกว้าง สอง เมตร แล้วก็ความยาว สามเมตรหกสิบห้า เซนติเมตรค่ะ จะมีการขัดมันผนังนะคะ ทั้งด้านในและก็ด้านนอกค่ะ ในส่วนของจำนวนปูนที่เราใช้ผสมทำปูนขัดมันนะคะ เราก็จะใช้ปูนไปทั้งหมด สาม ถุงนะคะ ก็จะเต็มพื้นที่พอดีค่ะ ตรงข้างวงกบและก็ข้างเสานะคะ ตรงบริเวณเสาเราจะไม่ได้ขัดมันค่ะ ภายในตัวห้องน้ำนะคะ ก็มีการ ขัดมันนะคะ รอบพื้นที่ทั้งหมดค่ะ ส่วนพื้นห้องน้ำนะคะ ก็จะมีการเทพื้นขัดมันเช่นเดียวกันค่ะ งานฉาบปูนรอบนี้นะคะ เราก็ฉาบด้านนอกนะคะ สองด้านค่ะ ส่วน ด้านหลังนะคะ ก็จะขึ้นปูนฉาบไม่ทันนะคะ เราก็จะเว้นไว้สำหรับงานฉาบปูนวันถัดไปค่ะ ช่องหลังที่เป็นบล็อกแก้วนะคะ เราก็จะต้องใช้ฟองน้ำชุบ น้ำนะคะ ให้หมาดๆค่ะ จากนั้นเราก็จะนำมาเช็ด บริเวณบล็อกแก้วนะคะ ให้สะอาดค่ะ เพราะว่าถ้าเกิดปูนแห้งแล้วนะคะ ก็จะเช็ดทำความสะอาดยากค่ะ อันนี้หน้างานของเรานะคะ ขึ้นปูนรอบบ่ายสองค่ะ กว่าจะเสร็จก็มืดค่ำกันเลยทีเดียวนะคะ อันนี้ก็จะเป็นหน้างานการทำผนังขัดมันในห้องน้ำของทีมงานแม่น้องซันค่ะ ขอบพระคุณสำหรับการรับชมนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ